กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลคือเก่าเหมือนเดิมครับมาในคลิปนี้ นะครับเป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ครับคือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของน้องเมญ่าครับมาฮอดมาถึงแล้วนะครับ มื้อนี้เสี่ยวมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน น้องเมญ่าครับเป็นเลขวิ่งล่างอย่างเดียวครับไม่เกี่ยวกับบนนะครับ เป็นวิ่งล่างนะครับของน้องเมญ่า งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคมครับ 2567ว่าแนวทางเลขวิ่งของน้องเมญ่าจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันบอนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอกำลังแรงใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลครับ ได้หาคลิปแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน ครับบรรยากาศดอกคูณสวยๆยามมื้อเช้านะครับ ท่ามกลางบรรยากาศอันอ่อนฮ้อนละอุกันเลยนะครับ หลังจากสงกรานต์มานี่นะครับ FC ทางบ้านแอดวิไลฝนยังบ่ตกจักเถื่อเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็คอมเมนต์มาแน่ครับฮ้อนบ่นะครับอยู่ สถานที่แห่งใดนะครับ อาการเป็นจังใดนะครับฮ้อนแห้งนะครับ คุณพ่อคุณแม่อากาศฮ้อนแห้ง ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเด้อครับ ทำการทำงานครับบ่ว่าสิอยู่กลางแจ้งโล่งแจ้งนะครับ ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ตามทงตามทานะครับ คุณพ่อคุณแม่เฮา กับพยายามรักษาสุขภาพนะครับ ฮ้อนสายๆมากอะ พักผ่อนเข้าห่มเข้าเงาก่อนนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆนะครับ แล้วก็ทางคุณหมอทางสาธารณสุขก็เตือนมาว่า การเฮาดื่มน้ำเย็นๆแบบรสเย็นจัดๆนี่ครับบ่ถือว่าเป็นการดีปานใดเด้อนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ ทางสาธารณสุขเพิ่นก็เตือนมาอยู่ครับเรื่องดื่มน้ำเย็นกระทันหันนี่ นะครับที่เฮ็ดให้ร่างกายเฮาบูบเฮาช็อกได้นะครับเอาเย็นพอประมาณนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ห่วงใยกันพูดคุยกันไปนะครับถามข่าวถามข่าวกันเตือนภัยกันเฮาได้ยินข่าวใดเฮาก็มาเตือนภัยกันนะครับ บ่แม่นทางแอดวิไลออกนอกเรื่องนะครับ มีสิ่งดีๆเฮาก็มานำเสนอกันนะครับบ่ว่าสิเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางแน่ เรื่องภาวะ ปัจจุบันนะครับอากาศร้อนแห้ง นะครับเฮาก็ดูแลสุขภาพให้ดีเป็นห่วงเป็นใยครับคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับก็มาพูดมาคุยกันนะครับ เอาสำหรับตัวเลขของน้องเมญ่าครับวิ่งล่างอย่างเดียวงวดประจำวันที่2นี่ พฤษภาคม 2567เอาเลขวิ่งของน้องเมญ่าจะถูกอกโดนใจ FC คุณพ่อคุณแม่บอ นะครับเข้ามาติดตามกันมาเบิ่งมาชมกันครับ ครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางแป๊บเดียว นะครับแคปหน้าจอ นะครับค่อยแคปหน้าจอนะครับคุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็น กับน้องเมย่านะครับ ช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลจะสรุปให้เด้อครับสรุปเลขวิ่งทุกสำนักนะครับ ว่างวดนี้ตัวใดจะมาแรงนะครับ รอคอยติดตามกันไปเรื่อยๆ นะครับ จะสรุปให้เพราะว่าแนวทางก็คือจะมาใกล้ทุกสำนักแล้ว เดี๋ยวจะสรุปให้เบิ่งกันนะครับ น้องเมย่านะครับ2 พฤษภาคม 2567ล่างอย่างเดียวเด้อครับ เป็นล่าง อย่างเดียว อ้าวแห่งเร็วนะครับซ้อมไม่จิก ครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเขียนตามเลยเด้อครับเขียนตามเลยเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ ปรับมุมกล้องให้อีกตัวใหญ่ๆนะครับ คือสิชัดเจนนะครับ น้องเมย่าครับล่างอย่างเดียวเป็นวิ่งล่างนะครับ วิ่ง เตรียมเลยนะครับ เอาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อครับเพราะว่าบางสำนัก ฟันมาแล้วนะครับ เน้นโค้งสุดท้ายแล้ว งวดนี้นะครับ2 พฤษภาคมครับ2567น้องเมย่าครับล่างอย่างเดียว น้องเมย่าวิ่งไปที่8กับ9นะครับ8กับ9เด้อครับ เอาเป็นจังได FC คุณพ่อคุณแม่ถูกอกโดนใจกันบ่ มักชอบแคปหน้าจอไว้กันเลยนะครับพิจารณาครับเอามาฝากมาตอนกัน ช่วงเช้าๆนะครับ กับตัวเลขแนวทางครับน้องเมย่านะครับ เอา สำนักใดเด็ดสำนักใดดังนะครับเฮาพิจารณาเบิงนะครับจับใส่กันล่องเบิงนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่สำหรับเรื่องตัวเลขแนวทาง ทางแอดวิไลคิดว่า เฮามีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับสำนักใดเด็ดสำนักใดดัง ลองจับใส่กันเบิง น้องเมย่าครับงวดนี้วิ่ง8กับ9เด้อครับล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ ขอกราบขอบคุญขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ที่ คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางแอดวิไลครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางแอดวิไลกับบ่มีหยังนอกจากหาแนวทางนะครับจากสำนักต่างๆ มาฝากมาตอนกันนะครับขอกราบขอบคุณขอบคุณ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ช่องวิไลนะครับก็เป็นช่องน้อยๆนะครับ ให้ได้ก้าวไปนำเพิ่นนะครับโดยกำลังแรงใจจาก FC คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เอาให้ซกๆมันๆลำรวยกันนะครับกับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ เพิ่นก็อยากให้เฮามีโชคมีลาภนะครับ เพิ่นก็นำมานะครับ ให้ทางแอดวิไลเป็นสื่อกลางนำมาบอกมากล่าว นะครับกับ FC คุณพ่อคุณแม่อีกทอดหนึ่งนะครับ ล้วนแล้วแต่อยากให้ FC ทุกท่านได้โชคได้ลาภกันนะครับทางแอดวิไลกับบ่มีอย่างไรนะครับเนื่องจากภาวนานะครับให้คุณพ่อคุณแม่เฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขๆมันๆร่ำรวยนะครับให้ได้มีเงินมีทองจับจ่ายใส่สอยอย่างบ่ขาดตีนขาดมือนะครับนี่คือคำอวยพรจากทางแอดวิไลนะครับบ่มีอีหยังหลายนะครับนอกจากคำอวยพรสิ่งดีๆที่มอบให้ FC ทางช่องนะครับ สุดท้ายนี้จากลากันไปครับกับตัวเลขน้องเมย่านะครับล่างอย่างเดียววิ่งล่างนะครับ8กับ9อยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ